อยากกินหวานก็อยาก เป็นคนติดหวานก็ใช่ค่ะ แล้วจะเลี่ยงน้ำตาลด้วยการกินสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาล หรือน้ำตาลเทียมได้ไหมนะ จะดีไหมนะ หรือว่าจะดีจริงเหรอ เอ๊ะ อะไร ยังไง ใครมีคำตอบบ้างไหมคะ ช่วยบอกออยทีค่ะ ถ้ายังไม่มีคำตอบแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กับออยก่อนนะคะ วันนี้น้องออยสายหวานมีข้อมูลเรื่องนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ จะว่าไปแล้วเรื่องราวของความหวานที่แต่งเติมรสชาติของอาหารด้วยน้ำตาล ก็มักจะทำให้เรารู้สึกว่าฟินอร่อยไปกับอาหารนั้นๆโดยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ปัญหาก็คือการบริโภคน้ำตาลที่มากจนเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพตามมานะคะ เช่น เกิดโรคอ้วน โรคฟันผุ โรคเบาหวาน โรคต่างๆเหล่านี้นะคะ จัดเป็นโรคปฐมภูมิที่สามารถนำไปสู่การเจ็บป่วยเรื้อรังอื่นๆที่ตามมาได้อีกมากมายค่ะ อยากกินหวานก็อยาก ตัดน้ำตาลไปเลยก็ยาก ถ้าชีวิตขาดความหวาน แล้วอาหารจะอร่อยได้ยังไงล่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาลมากจนเกินไปค่ะ การพัฒนาสารให้ความหวานนะคะ และอาหารที่มาจากธรรมชาติที่นำมาบริโภคแทนน้ำตาล ซึ่งมีปริมาณความหวานสูง และรสชาติใกล้เคียงกับน้ำตาล แต่เป็นพลังงานต่ำ เพื่อใช้เป็นส่วนผสมแทนน้ำตาลกำลังเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะเรียกว่ามาแรงแซงทุกโค้งค่ะ กับน้ำตาลเทียมที่ครองใจผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ปลอดภัยก็มีให้เลือกในท้องตลาดหลายชนิดนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง และตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ สารให้ความหวานที่ให้พลังงาน เช่น ฟรุกโตส หรือน้ำตาลจากผลไม้ มีมากในน้ำผลไม้ รสชาติอร่อย ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัมค่ะ ทำให้ฟันผุได้นะ มอลทิทอล ซอร์บิทอล และไซลิทอลค่ะ ให้รสชาติอร่อย มีความหวานน้อยกว่าน้ำตาล ให้พลังงาน สองจุดหก กิโลแคลอรี่ต่อกรัมค่ะ อะอะอะ ถ้าบริโภคมากๆ อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ สารให้ความหวานในกลุ่มที่ให้พลังงานนี้ ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ และกลุ่มที่สองค่ะ สารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน หรือให้พลังงานต่ำเช่น ซูคราโรส มีราคาสูงค่ะ ให้รสชาติอร่อย ความหวานนะคะ เป็น หกร้อย เท่าของน้ำตาลเลย ไม่ทำให้ฟันผุ นำมาปรุงอาหารร้อนๆบนเตาได้ค่ะ สตีเวีย หรือสารสกัดจากหญ้าหวาน ให้ความหวาน สองร้อยถึงสามร้อย เท่าของน้ำตาลค่ะ รสชาติคล้ายน้ำตาลมากที่สุด แล้วก็ยังให้ความหวานอยู่ในปากได้นานค่ะ แต่มีปนรสขมของหญ้าหวานไม่ทำให้ฟันผุด้วยค่ะ แอสปาร์แตม มีความหวานเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เท่าของน้ำตาลค่ะ รสหวานคล้ายน้ำตาล ไม่ขมไม่มีรสตกค้างนะคะ ห้ามใช้ปรุงอาหารบนเตาร้อนค่ะ และห้ามใช้ในผู้ป่วยโรคฟีนิลคีโตนูเรียค่ะ และ อะซิซัลเฟมเคค่ะ ให้ความหวานสูงกว่าน้ำตาล สองร้อย เท่าค่ะ และแซคคารีนหรือขันทศกร ให้ความหวานสูงกว่าน้ำตาลถึง สามร้อยถึงเจ็ดร้อย เท่าค่ะ รสชาตินะคะเป็นรสหวานปนขมของโลหะค่ะ ไม่ทำให้ฟันผุ สารให้ความหวานกลุ่มนี้นะคะ ไม่ให้พลังงาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปริมาณสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลที่เราแนะนำให้บริโภคต่อวันเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โดยปริมาณที่องค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาอนุญาตให้บริโภคได้นะคะ ตามค่าของ เอ ดี ไอ หรือปริมาณโดยทั่วไปที่เป็นมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวที่คนสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยทุกวันค่ะ ตลอดช่วงชีวิตนะคะ โดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะของสารที่ให้ความหวานของแต่ละชนิดนะคะ มีดังนี้ค่ะ แอสปาร์แตมมีค่า เอ ดี ไอ เท่ากับ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ แซคคารีนมีค่า เอ ดี ไอ เท่ากับ ห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ อะซิซัลเฟมโพแทสเซียม มีค่า เอ ดี ไอ เท่ากับ สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ ซูคราโลสมีค่า เอ ดี ไอ เท่ากับ สิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะ แล้วยังมีข้อพึงระวังในการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยนะคะ ที่ไม่ควรใช้เพื่อการลดน้ำหนัก แต่เหมาะที่จะใช้เพื่อการลดพลังงาน หรือใช้กับผู้ป่วยที่ต้องการจำกัดการบริโภคน้ำตาลมากกว่าค่ะ มีรายงานว่าผู้ที่บริโภคเครื่องดื่มที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลในปริมาณมากเป็นเวลานานกลับมีน้ำหนักตัวและมีขนาดรอบเอวนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าผู้ที่บริโภคเครื่องดื่มที่ใช้น้ำตาลปกติซะอีกค่ะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล คิดว่าเครื่องดื่มนั้นไม่มีพลังงาน ก็สามารถบริโภคอย่างอื่นนะคะ ที่มีพลังงานมากกว่าเดิมได้เพิ่มขึ้นค่ะ และมักบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป จนเกิดภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนตามมาอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ อย่าลืมว่าน้ำตาลยังพบอยู่ในอาหารปกติอีกมากในชีวิตประจำวันนะคะ จึงควรพิจารณาอาหารที่รับประทานตามปกติไปพร้อมกันด้วยค่ะ ดังนั้นการบริโภคสารให้ความหวานแทนน้ำตาล จึงควรใช้เป็นเพียงอีกหนึ่งทางเลือกเท่านั้นนะคะ และเป็นวิธีที่ดีกว่าค่ะ และจะดียิ่งขึ้นนะคะ หากเราปฏิบัติตัวตาม สาม อ ได้ค่ะ สาม อ นั้นก็คือบริโภคอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่ค่ะ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ อที่สองคือออกกำลังกายค่ะ อย่างสม่ำเสมอและควบคุมอารมณ์รักษาสุขภาพจิตให้แจ่มใส จะทำให้เรามีสุขภาพกายใจที่สุขภาพแข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งสารให้ความหวานแทนน้ำตาลใดๆเลยค่ะ จะหวานนี้ จะหวานไหน หรือจะหวานไหม ก็ไม่ดีต่อใจนะคะ ถ้าเราเลือกใช้ไม่เป็นค่ะ เพราะนี่คือรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ที่อยากให้ทุกคนสุขภาพดีชีวิตดีไปกับพวกเรานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะ